เชื้อราบริเวณช่องคลอดนะคะ สามารถรักษาได้ด้วยการสอดยาในช่องคลอด หรือว่าอาจจะควบคู่ไปกับการรับประทานยาฆ่าเชื้อราด้วยก็ได้ ซึ่งยาต่างๆเหล่านี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะ มีอาการดังต่อไปนี้นะคะ แนะนำเลยควรจะไปพบแพทย์ค่ะ ไม่ควรซื้อยาใช้เองแล้วนะคะ
One, two, three, come on!
เป็นเชื้อราช่องคลอดเพราะกินยาฆ่าเชื้อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ ส่ง inbox เข้ามาปรึกษานะคะว่าดิฉันสังเกตว่าตัวเองเนี่ยเป็นเชื้อราในช่องคลอดบ่อย แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะว่าเป็นเพราะอะไร แต่งงานแล้วค่ะ มีเพศสัมพันธ์กับสามีคนเดียวนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนคู่นอน จากการซักประวัตินะคะ คุยกันนะคะ ก็ได้ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเขามีแผลที่ขา แล้วก็ซื้อยาฆ่าเชื้อมากินเองค่ะ และการกินยาฆ่าเชื้อนี่แหละค่ะ น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเชื้อราเกิดขึ้นในช่องคลอด นั่นมันเป็นเพราะว่าบริเวณช่องคลอดของเราเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์และแบคทีเรียอาศัยอยู่ค่ะ ซึ่งมีทั้งชนิดที่ดีแล้วก็ชนิดที่ไม่ดีชนิดดีเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวควบคุมทำให้ช่องคลอดของเราเนี่ยเกิดความสมดุลแล้วก็ไม่เกิดโรค ไม่มีตกขาว ไม่มีกลิ่น ไม่มีอาการคันที่ผิดปกติ ซึ่งปกติแล้วนะคะ จุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆค่ะ มีสภาวะเป็นกรดอ่อนๆ เพื่อช่วยให้จุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยแหละค่ะ มันเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ทีนี้การที่คุณผู้หญิงเนี่ยเขารับประทานยาฆ่าเชื้อเข้าไป มันก็จะทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อชนิดดีหรือชนิดไม่ดีนะคะ ยาฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็ไม่สามารถทราบได้ มันก็จะทำลายทุกอย่างค่ะ ทีนี้พอมันฆ่าเชื้อเจ้าจุลินทรีย์ชนิดดีไปแล้วเนี่ยนะคะ ที่มันทำหน้าที่ในการสร้างภาวะเป็นกรด ควบคุมเชื้อรา ควบคุมจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีนะคะ มันก็จำนวนลดลง ทีนี้เจ้าจุลินทรีย์ชนิดไม่ดี แล้วก็เชื้อราเชื้อโรคต่างๆ มันก็เจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นค่ะ จึงทำให้ช่องคลอดของเรานะคะ เกิดการเสียสมดุลกรดด่างทำให้มีกลิ่น มีอาการคัน แล้วก็มีตกขาว ของคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ มีลักษณะตกขาวเป็นก้อนนะคะ เป็นกากนมบูด คล้ายๆโยเกิร์ต แล้วก็มีอาการคันนะคะ นั่นเป็นอาการของการเกิดเชื้อราในช่องคลอดค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะ ก็น่าจะมาจากการกินยาฆ่าเชื้อ แล้วยาฆ่าเชื้อนั้นนะคะ เข้าไปฆ่าจุลินทรีย์ชนิดดีค่ะ อาการที่สังเกตได้นะคะ ว่าเป็นเชื้อราบริเวณช่องคลอดนะคะ ก็คือเด่นชัดนะคะ ของอาการเชื้อราช่องคลอดนะคะ ก็คือจะมีตกขาวลักษณะเป็นก้อน คล้ายๆกับนมบูดนะคะ คล้ายๆกับโยเกิร์ตนะคะ คล้ายๆกับกากนมนะคะ แล้วก็จะมีอาการคันที่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ มีอาการคันภายในช่องคลอด แล้วก็บริเวณผิวด้านนอกของอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ บางคนเนี่ยคันมาถึงบริเวณขาหนีบ แล้วก็จะมีอาการแสบร้อนภายในช่องคลอด มีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ แต่ตกขาวจะไม่มีกลิ่นนะคะ แต่จะเด่นชัดที่อาการคันค่ะและบางครั้งนะคะ ลักษณะตกขาวก็อาจจะมีลักษณะเป็นน้ำได้ด้วยนะคะ และสำหรับบางคนนะคะ มีอาการเสี่ยงนะคะ ที่จะติดเชื้อราซ้ำซ้อนได้ค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการดังต่อไปนี้นะคะ มีการติดเชื้อรานะคะ บริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยมากกว่า 4 ครั้งต่อปี จะมีอาการบวมแล้วก็มีอาการแดงคันที่รุนแรงนะคะจนทำให้เกิดแผลแล้วก็เจ็บปวดบริเวณช่องคลอดแล้วก็เป็นการติดเชื้อราสายพันธุ์อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่สายพันธุ์แคนดิดาอัลบิแคนค่ะซึ่งโดยปกติแล้วเชื้อราสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อราบริเวณช่องคลอดคือสายพันธุ์แคนดิดาอัลบิแคนค่ะและในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะก็มีความเสี่ยงสูงค่ะที่จะเกิดการติดเชื้อราแล้วก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อราซ้ำซ้อนค่ะ เพราะในหญิงตั้งครรภ์นะคะ จะมีสารคัดหลั่งบริเวณช่องคลอดมากกว่าปกติจึงทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์เสี่ยงที่จะติดเชื้อราง่ายอยู่แล้วค่ะแล้วก็ในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะโดยเฉพาะถ้าหากว่าควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ไม่ค่อยดีนะคะอันนี้ก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อราค่ะแล้วก็ผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อไวรัส HIV ค่ะเชื้อราบริเวณช่องคลอดนะคะสามารถรักษาได้ด้วยการสอดยาในช่องคลอดหรือว่าอาจจะควบคู่ไปกับการรับประทานยาฆ่าเชื้อราด้วยก็ได้ซึ่งยาต่างๆเหล่านี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะมีอาการดังต่อไปนี้นะคะแนะนำเลยควรจะไปพบแพทย์ค่ะไม่ควรซื้อยาใช้เองแล้วนะคะ1นะคะก็คือคุณผู้หญิงที่ติดเชื้อราครั้งแรกนะคะควรจะไปพบแพทย์ค่ะเพื่อให้แพทย์นะคะทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดนะคะว่าการป่วยครั้งนี้เนี่ยเป็นการติดเชื้อราจริงๆนะคะไม่ได้เป็นโรคอื่นที่ร้ายแรงกว่านั้นนะคะเช่นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะเพราะว่าสาเหตุและวิธีการรักษานั้นแตกต่างกันค่ะและ2นะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะถ้าหากว่ามีการติดเชื้อราในช่องคลอดนะคะแนะนำให้ไปพบหมอค่ะคุณแม่ไม่ควรซื้อยาใช้เองนะคะควรให้คุณหมอตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดค่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะมีทารกอยู่ในครรภ์ด้วยและ3นะคะผู้ที่ติดเชื้อรานะคะมากกว่า4ครั้งต่อปีค่ะถือว่าเข้าข่ายนะคะว่ามีการติดเชื้อราซ้ำซ้อนค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนานค่ะรักษาต่อเนื่องเพื่อไม่ให้โรคกลับมาเป็นซ้ำนะคะและการติดเชื้อราบ่อยๆนะคะอาจเป็นสัญญาณว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคอื่นๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นควรให้คุณหมอตรวจหาสาเหตุอย่างละเอียดค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลมาจากการซื้อยาใช้เองค่ะติดเชื้อราช่องคลอดเนื่องจากใช้ยาฆ่าเชื้อนะคะถ้าหากว่ามีความเจ็บป่วยแล้วจำเป็นต้องซื้อยาใช้เองควรต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้ยาค่ะเพราะอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้นะคะอย่างเช่นในกรณีของคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะหากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย